ไปกันต่อกันดีกว่า เราลงจะไปไหนกันดี ริมน้ำเหรอ
เท่าไหร่ครับพี่ เดี๋ยวตัวเนี้ย
หืม
เท่าไหร่ล่ะ
อันเนี้ยเหรอ
เออ
ไม่กี่บาทหรอก หาไม่ถึงล้านหรอก
คุยกับพี่คุยยากนะตอนเนี้ยคุยยากนะเรา
กดส้นตีนใช่ไหม
เอ๊ะไม่ใช่พี่พูดเองนะตูไม่ได้พูดแล้วดีเริ่มคุยยากแล้วเราอ่ะ เป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
จริงๆแล้วเป็นนานแล้วนะ โทษทีครับเมื่อกี้นี้หลุดหลุดหลุดเอากันใหม่เอากันใหม่
อ๋อ แต่เพิ่งมา แสดงให้น้องเห็นตอนนี้
อืม อย่างอื่นเราต้องคาดเข็มขัดก่อนนะครับ เพราะด่านแม่มตั้งข้างหน้า ไม่รู้จะตั้งทำขี้เกลืออะไร
เอาเลยกูปวดเยี่ยวพอดีเลยเอาดิ
เนี่ยปืนเปินก็เลิกพกมานานแล้วจะตั้งด่านอีก
นี่ตั้งโชว์ด้วยนี่ ตั้งไม่ได้
ตั้งไม่ได้ บวกไม่เป็นไง
นาที
อืม แวบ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 
ไฟผมแวบวิบวับวิบวับ เอาที่
อืม
ครับ
อืม
ดูด้วยมาใครกูมากับใจแอนนะเว้ย
มากับใจแอนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววงแตกพวกมึงอ่ะเดี๋ยวก่อน
<coughs> ร้อนมากเลยเนี่ยตกมาทำไมก็ไม่รู้ตกมานิดเดียวเอง
เฮ้ยในตอนที่พี่เค้กไลฟ์สดอะในตลาดไม่ในตลาดไม่ตกเลยนะเว้ย
เออตกมาได้ตกมาให้ร้อนแล้วงั้นเอา ตกมาไม่ได้งานด้วย <laughs> ขนของหนีน้ำอีก
ไอตอนที่พี่ไลฟ์สดผมก็กะแล้ว
โดนได้ไงมากับลูกพี่แอน <laughs> หาแต่ผู้ชายอะ แม่แม่
โอ้ ไม่ได้เยี่ยวเลยชิบหายปวดเยี่ยวจะตายนะ
จะไปไหนกันดีเนี่ยริมน้ำ มา วันนี้วันอะไรวะไม่ใช่ตลาดนัดนี่หว่านะ
ไม่มีพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อืม
ตอนไหนวะ
เที่ยง แบบ
ตอนเที่ยง
ตลาดนัดเย็นอ่ะ
อืม เฮ้ยตูนร้านไหนมันติดแอร์บ้างวะ
ทำไมอ่ะ
แอร์รถใหญ่อะ สวัสดีครับ
ร้านไหนติดแอร์รถใหญ่
แอร์รถไอ้ตู้แช่ นครสวรรค์เนี่ย
พี่จะติดอะไรอ่ะ
ติดรถเก๋ง เห็นข้างหลังไหมตรงลำโพงข้างหลังอ่ะ
เออเออ
เออนะพี่จะเอาแอร์ออกช่องนั้นอ่ะ ขึ้นมาข้างบนอ่ะแอร์จะได้ไม่ร้อน
อ๋อ ไอ้ร้านตรง ท่าทองอ่ะสี่แยกท่าท่าทองอ่ะซ้ายมืออ่ะ
ไจแอนท์ ไม่ เงียบ <laughs> เงียบไปสิ
นาที ไอเด็กเหี้ย
จีสุกะ <laughs> แม่ชิสุกะ <laughs> แม่ชิแม่ชิสุกะมาทุกไลฟ์อ่ะ สวัสดีครับ
สู้ไม่ได้
จะไปไม่ในตลาดน่ะ
รอดนะ ซีคอนอ่ะ
เออ
ซื้อเสื้อไหมล่ะ
ถามก็ไปซื้อก่อน
เจ๊ แจกเสื้อไหม ไปดิไป
อ้าว <laughs> เขียนผิดอ่ะ <laughs> เหมือนผมอะเขียนผิดชีวิตเปลี่ยนนะ <laughs> ดีนะจะแม่แม่คอยเตือน
แรมแร
อ้าแม่นุชมาแล้วแม่นุช
ม แรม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 
จะพาเจ๊แอนมานั่งเล่นริมน้ำครับดึกแล้วอากาศเย็นๆหน่อย ตอนแรกว่าจะพาไปนั่งเล่นสวนสาธารณะแหละ แต่พอดีงานเสร็จดึก <laughs> ผมงานหนักไปหน่อย ตู้เชื่อมสายหลุดเลย
ได้หรือว่าน้องจะทน
<laughs>
ไอ้บอล
ใช่เปล่า ใช่เปล่า มึงตาฝาดแล้วมึงกินไปหน่อยเดียวมึงตาฝาดแล้ว
โห พี่เค้ก เห็นแวบเดียวตูก็จำได้แล้ว
ตามไหมล่ะ
กลัวอดใจไม่ไหววะ
เอองั้นก็ไม่ต้องตามใช่ไหม
ใจมันเต้นตุบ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 
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่
อันนี้ไม่ เหี้ย
กูอยากจะเฮ้ยมั้งไง
หัวใจมันเต้นตุบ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 เลยเหี้ย
อากาศร้อนครับ <laughs> ในพาแอนมันออกมาเปิดหูเปิดตา ครับไม่ดึกครับแอนอยู่บนรถหลังรถเนี่ยครับ <laughs> อาจารย์ตูนพกเบียร์มาครับ <laughs> อยู่ในรถเนี่ย
พี่จะบอกนี่เดี๋ยวก็หาคนขี้เหล้าเมายา
<laughs> รถผมไม่ กินเหล้าได้ครับ <laughs> แต่ห้ามสูบบุหรี่ครับ สวัสดีครับครูเจ <laughs> พามันมาสูดอากาศเย็นๆ แล้วก็พามานั่งรถกระบะหัดนั่งรถกระบะด้วยครับ
ประตูยังฉันใช้สายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆ
มันต้องเจออะไรหลายๆละหลากหลายหน่อยครับ
เธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆโอ้โอ้
โอ้ใจไม่เลิกเต้นวะ
แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมเธอฉันยั่วยวนสายตาที่เธอมองไปเราก็เหมือนเธอนั้นชัวชวนใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากละเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่นั้นถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อให้ลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวาย สงสัยตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพับผิดแล้วจะไปกัน
เพลงวัยรุ่นมากๆอ่ะ
มาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่
โทรศัพท์ผมนี่มันเสียงชัดแจ๋วขนาดนั้นเลยเนี่ย
เพลงนี้ก็ได้ไหมอ่ะนี่โดนเพลงนี้แล้วกัน
พกมากี่ขวดอะแบ่งมั่ง <laughs> โซน
ฮะ
แม่ชิซุกะถาม ว่าพกมากี่ขวดแบ่งแม่ชิซุกะมั่ง
มีเพิ่มเรื่อยๆ
อาจารย์ตูนบอกมีเพิ่มเรื่อยๆ
ตราบ ตราบใดที่หัวยังไม่ถึงหมอน เพิ่มได้เรื่อยๆ เพลงนี้ไปเลย
<laughs>
วัยรุ่นนัก เมียน้อยก็ให้ห้าพัน
ชอบตามตาม พวกผมไม่ค่อยจะดีกันนะ ข้างหน้าข้างหลังดีกว่า
ฝั่งนู้นเนี่ยเออตรงนี้เอาเอางี้ก่อนเนี่ย
หลังดีกว่าเนาะ เนี่ยเหรอ
เออเอาขึ้นไปข้างขึ้นไปข้างบนได้ ขึ้นข้างบนได้
อืมขึ้นบนดีกว่า
หัวข้างนู้น
ศรีนคร สามสามชายโสดอะ
เอาแล้วเอาแล้วกูเด้งแล้วทีเนี้ย
มาศรีนครหน่อยครับ อืม จอดตรงวะเนี่ย
ตรงเป๋
ตรงเป๋เลยนะ วันนี้ขับรถเก่งๆยังไงไม่รู้
ทำไม ตายเสร็จหมดแล้วมั้ง
ใช่ครับตรงนี้มีถนนคนเดินครับ
ไม่ใช่
ตรงเอ้ย
ตลาดศรีนคร
ศรีนครครับตรงนี้ศรีนครถนนคนเดินตรงนู้นอ่าต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ลงล่าง
ลงล่างอ่ะ อืม ถนนคนเดินอยู่ อ๋อหรือปิดไฟโอ้ยขับรถเป็นไงวะเนี่ย ดูจอดตรงเป๋เลย <laughs> มีน้อยให้ห้าพัน <laughs> ไงลูก หือ๋อผมไม่ดื่มครับผมไม่ดื่ม <laughs> ผมไม่ดื่มเหล้าครับ ไหนมาดิ เร็ว ฮะ เคยเดิน ถนนคนเดินนครสวรรค์ด้วย ไอ้ยะ <coughs> ครับไม่ดื่มเหล้าครับ ร้อนร้อนแอนร้อนเออไม่ได้เอาอันนี้ออกลงเลยเนี่ย เปียกหมดแล้ว นะว่าจะต้มน้ำลำไยกิน ซื้อลำไยมาก็ยังไม่ได้ลงเลย เออ ไม่ร้อนลงไม่ร้อน ใช่ครับ <coughs> จะอ้วนมาเที่ยวศรีนคร อ๋อตลาดก็ประมาณนี้แหละ ค่อนข้างจะใหญ่ อันนู้น อาอาคาร ค้าส่ง <laughs> จำได้แล้วอ่ะ
แม่พ่อ โอ้ รอกลับไปดู ยังไม่รู้เลยเขาไปบ้านยายอ่ะ
คอนอะไรนะครับ ใช่ครับผมดื่มแต่เป๊ปซี่ครับ ผมชอบน้ำหวานครับ
พ่อกับแม่มาก็เดี๋ยว
<laughs>
หา
เดี๋ยว สัมผัสพื้นก่อน ยังร้อนอยู่เลยละอุละอุ พาไปฉี่ตรงนู้นแล้วกันเนาะ
หมั่นไส้เจ้าของร้านแต่แล้วตัวในเอีย
ทำไมกัน
ไป
แล้วทำไมคุณจอดรถแบบนี้วะเนี่ย โอ้ยมีหมาจรอยู่นี่หว่า ลงเปล่า ลงไปฉี่เปล่า อืม มา คอย คอยคอยคอยพ่ออุ้มมา มาสูงมาสูงพ่ออุ้มมาเอา อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค สูงไม่สูงก็ดูเลย ระดับเนี้ย อันนี้มาลูกมา ไปกองทรายไปกองทรายไป มากองทรายนี่มา เบา อ๋อเขากำลังปรับปรุง พื้นที่ ก็เลยมีกองทราย อ้าวฉี่กองทรายนี่แหละ เออ ครับ <laughs> ชื่อน้ำหวานเหรอไอ้ยะ ทานง่าย ใช่ปวดฉี่จีเลยพ่อก็ปวดตอนเนี้ยบอกตรงเลย <laughs> แอนเอ้ย พ่อก็ปวดเหมือนกันเนี่ย ฉี่อ่ะ จะไปหลบมุมตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย ไม่ได้ลืมว่ามันอยู่ใกล้แค่รถใกล้รถแค่นี้เอง <coughs> มันไม่มีหมา <laughs> ยืนฉี่แบบแอนเลยเหรอ มันจะดีหรือแม่ เนี่ยเขาขายผักกันเนี่ยเต็มหมดเนี่ย <laughs> อ่านไว้หน่อยก็ได้มั้งแม่ เดี๋ยวกำลังมองหามุมก่อน มุมจะล่ามไม่แอนนะ มุมที่เราสามารถล่ามมันได้ เอาอือปะเนี่ย เอา นกเอี้ยงอือใส่อีก โอ้โห ฮะแอนนก เอี้ยงอือใส่ก้น โอ้ยเบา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  เนียนๆเลยเหรอ มาเนี่ย มาเนี่ย แห้งยังไม่รู้ปูนเขาเนี่ย มานี่ เดี๋ยวคอย เดี๋ยวพ่อสัมภาษณ์ก่อน โอเคปูนเขาแห้งแล้ว <laughs> ล่ามมันไว้ตรงนี้แหละ ใช่นกเอี้ยงขี้ใส่อีก นกเอี้ยงนี่ร้ายจริง